สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศนี Manwong รหัสนักศึกษา ห้าแปดสามหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่ง ห้าสามแปด ศูนย์สี่หก คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรม ดิฉันจะมานำเสนอวิธีการละหมาดค่ะ การละหมาดเป็นการปฏิบัติศาสนกิจของศาสนาอิสลาม เพื่อเป็นการเคารพภักดีต่อพระเจ้า โดยผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามทุกคนจำเป็นต้องละหมาดทุกวันวันละห้าเวลาค่ะ การละหมาดเป็นการฝึกให้เรามีความอดทน มีความตรงต่อเวลา และมีจิตใจที่บริสุทธิ์ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันจะมาสาธิต การละหมาดซุบฮีมีสองรอกาอัตค่ะ โดยการละหมาดเริ่มเวลาตั้งแต่ฟ้าสาง หมดเวลาตั้งแต่แสงอรุณจริงขึ้นค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
การละหมาดสำหรับผู้หญิง ให้แต่งกายให้มิดชิด ปิดทุกส่วนแต่สามารถเห็นได้เฉพาะใบหน้ากับฝ่ามือ เริ่มต้นด้วยการยืนตรง เท้าห่างกันประมาณหนึ่งคืบ หันหน้าไปทิศทางของการละหมาด สำหรับประเทศไทย หันไปทางทิศตะวันตก ตามองลงตรงที่จะกราบสุญูดข้างหน้า สำรวมจิตใจแน่วแน่ มุ่งตรงต่อพระเจ้า และอ่านคำนำว่า อุศอลลี ฟัรฎอซุบฮี รอกอะตัยนี อะดาอันลิลลาฮิตะอาลา ความหมายของคำนำเนียดคือ ข้าพเจ้าละหมาดฟัรดูซุบฮี สองรอกะอัตในเวลาเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลา ตักบีรอตุลอิหรอม คือการยกมือทั้งสองข้าง โดยแบฝ่ามือไปข้างหน้า ให้หัวแม่มือจรดอยู่ระดับติ่งหูทั้งสองข้าง แล้วกล่าวคำว่า อัลลอฮุอักบัร ในขณะที่กล่าวคำว่า อัลลอฮุอักบัร ให้เจตนานึกในใจว่าข้าพเจ้าละหมาดฟัรดูซุบฮีสองรอกะอัตในเวลาเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลา แล้วลดมือทั้งสองลงมากอดอก ให้มือขวาทับข้อมือซ้าย เมื่อกอดอกเสร็จเรียบร้อย ให้อ่านดุอาอิฟติตาห์ดังนี้ อัลลอฮุอักบัรกะบีรอ วัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอ วะซุบฮานัลลอฮิบุคเราะตันวะอะซีลา วัจญะฮตุวะจฮียลิลลซีฟะตะรัสสมาวาติวัลอัรฎ์ ฮะนีฟัมมุสลิมันวะมาอะนะมินัลมุชริกีน อินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตี ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ลาชะรีกะละฮู วะบิซาลิกะอุมิรตุ วะอะนะมินัลมุสลิมีน หลังจากนั้นอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ ซูเราะห์ฟาติฮะห์นั้นจำเป็นที่จะต้องอ่าน เพราะถ้าหากไม่อ่านในละหมาดก็จะทำให้ละหมาดนั้นใช้ไม่ได้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัล ฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีน อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอฏัลมุสตะกีม ซิรอฏัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน อามีน เมื่อเสร็จจากการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ ให้อ่านซูเราะห์หนึ่งจากอัลกุรอาน เช่นซูเราะห์อัลกาฟิรูน คือ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลยาอัยยูฮัลกาฟิรูน ลาอาบุดุมาตะบุดูน วะลาอันตุมอาบิดูนมาอาบุด วะลาอะนะอาบิดุมมาอาบัดตุม วะลาอันตุมอาบิดูนมาอาบุด ละกุมดีนุกุมวะลียดีน เมื่ออ่านซูเราะห์เสร็จแล้ว ให้กล่าวคำว่า อัลลอฮุอักบัร พร้อมกับยกมือทั้งสองเหมือนการตักบีเราะตุลอิหรอม ก้มศีรษะโดยโน้มตัวเอาฝ่ามือจับเข่า ให้ศีรษะและหลังอยู่ในระดับเดียวกัน เรียกว่ารุกัวะห์ หยุดนิ่งพร้อมอ่านตัสบีฮ์คือ ซุบฮานะร็อบบิยัลอะซีมีวะบิฮัมดิฮิ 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 เมื่ออ่านตัสบีฮ์จบแล้วให้เงยขึ้นมายืนตรง ขณะที่กำลังเงยให้กล่าวว่า ซะมิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะห์ พร้อมกับยกมือทั้งสองขึ้นเสมอไหล่ เหมือนกับการตักบีรครั้งแรก แล้วจึงลดมือลงแนบข้างตัว เรียกว่า อิฮติดาน ขณะที่ยืนตรงนี้ให้อ่านว่า ร็อบบะนาละกัลฮัมด แล้วกล่าวว่า อัลลอฮุอักบัร พร้อมกับลดตัวลงคุกเข่ากับพื้น เอามือเหยียดลงบนพื้น ให้ปลายนิ้วมือชี้ตรงไปข้างหน้า แล้วก้มลงให้หน้าผากแนบลงกับพื้น จมูกแตะพื้น ท้องนิ้วเท้าขวาทั้งสองข้างยันพื้น เรียกว่าสุญูด ให้หยุดนิ่งพร้อมกับกล่าวว่า ซุบฮานะร็อบบิยัลอะลาวะบิฮัมดิฮิ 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 กล่าวว่า อัลลอฮุอักบัร พร้อมกับเงยศีรษะจากสุญูดขึ้นมานั่ง เรียกว่า นั่งระหว่างสองสุญูด ในการนั่งให้เอาตาตุ่มเท้าซ้ายรองก้น ให้ท้องนิ้วเท้าขวายันพื้น ฝ่ามือทั้งสองวางบนเข่า แล้วจึงกล่าวว่า ร็อบบิฟิรลี วัรฮัมนี วัรซุกนี วะฮดินี วะอาฟินี วะฟุอันนี เมื่อกล่าวจบแล้วให้กล่าวว่าอัลลอฮุอักบัร พร้อมกับก้มลงสุญูดอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าสุญูดครั้งที่สอง กล่าวว่าซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาวะบิฮัมดิฮี เหมือนกับการสุญูดครั้งแรก เมื่ออ่านจบแล้วให้เงยจากสุญูดครั้งที่สอง พร้อมกับกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัร มายืนตรง เอามือกอดอกดังเดิม และทำเช่นเดิมเหมือนกับรอกะอัตแรก คืออ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ เมื่ออ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เสร็จ ให้อ่านซูเราะห์หนึ่งจากอัลกุรอาน เสร็จแล้วรุกัว เอียติดาน โดยขณะที่ยืนตรงเสร็จจากการเอียติดาน โดยเฉพาะการละหมาดซุบฮี มีสุนัตให้ยกมือทั้งสองข้างขึ้น เพื่ออ่านดุอาขอพร เรียกว่าดุอากุนูตคือ อัลลอฮุมมะฮดินีฟีมันฮะดัยต์ วะอาฟินีฟีมันอาฟัยต์ วะตะวัลลนีฟีมันตะวัลลัยต์ วะบาริกลีฟีมาอาตัย วะกินีบิเราะห์มะติกะชัรมากฎอยต์ ฟะอินนะกะตักฎีวะลายุกฎออะลัยต์ วะอินนะฮูลายะซิลลุมันวาลัยต์ วะลายะอิซซุมันอาดัยต์ ตะบารักตะร็อบะนาวะตะอาลัยต์ ฟะละกัลฮัมดุอะลามากฎอยต์ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยต์ วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม เมื่ออ่านดุอากุนูตเสร็จ ให้กล่าวอัลลอฮุอักบัร พร้อมกับก้มลงสุญูด โดยการสุญูดดังเดิม อัลลอฮุอักบัร นั่งระหว่างสองสุญูด อัลลอฮุอักบัร สุญูดครั้งที่สอง อัลลอฮุอักบัร โดยเงยจากสุญูดครั้งที่สอง ให้นั่งเพื่ออ่านอัตตะฮิยัต สำหรับการละหมาดซุบฮี การนั่งครั้งนี้เรียกว่านั่งตะฮิยัตครั้งสุดท้าย เพราะเป็นการนั่งเพื่ออ่านตะฮิยัตในรอกาตสุดท้าย วิธีการนั่งตะฮิยัตครั้งสุดท้าย หรือเรียกว่าการนั่งตะวัรรุก คือการนั่งให้ก้นราบกับพื้น เอาเท้าซ้ายสอดใต้แข้งเท้าขวา ให้ท้องนิ้วเท้าขวายันพื้น เอามือวางบนขาอ่อน เสมอกับหัวเข่า กำมือขวานอกจากนิ้วชี้ แล้วชี้ไปข้างหน้ายังที่สุญูด พร้อมกับอ่านคำตะฮิยัต อัตตะฮิยาตุลมุบารอกาตุศศอลาวาตุตฏอยยิบาตุลิลลาห์ อัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศศอลิฮีน อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรัรสูลุลลอฮ์ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด เมื่ออ่านตะฮิยะตจบให้อ่านศอลาวาตต่อไปนี้อีก وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد เมื่ออ่านศอลาวาตจบแล้วให้กล่าวสลามโดยกล่าวว่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ พร้อมกับผินหน้าไปทางขวา แล้วจึงกล่าวอีกว่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ พร้อมกับผินหน้าไปทางซ้าย เป็นอันว่าการละหมาดซุบฮิ 2 รอกาอัตได้เสร็จสิ้นลงเพียงนี้ แต่มีสุนัตก็คือถ้าเราทำแล้วจะได้ผลบุญเพิ่มขึ้น ก็คือการขอดุอา การขอดุอาต่อพระเจ้าจะเป็นภาษาไทยก็ได้
ต่อไปนี้เป็นการนำเสนอการทักทายของศาสนาอิสลามค่ะ โดยการทักทายของศาสนาอิสลามคือการกล่าวสลามหรือให้สลามเมื่อพบกันจากกันค่ะ โดยกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ซึ่งมีความหมายว่าขอความสันติสุข ความเมตตา และความจำเริญจากพระเจ้าจงประสบแด่ท่านค่ะ และผู้ได้ยินคือคำตอบกลับนะคะ ให้กล่าวว่าวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ซึ่งมีความหมายว่าขอความสันติสุข ความเมตตา และความจำเริญจากพระเจ้าจงประสบแด่ท่านเช่นกันค่ะ
สำหรับการสลาม ผู้ใหญ่ เพื่อน ให้เราใช้การสัมผัสมือ โดยผู้ชายจะสัมผัสมือกับผู้ชาย ผู้หญิงจะสัมผัสมือกับผู้หญิง และไม่อนุญาตให้ผู้ชายหรือผู้หญิงสัมผัสมือกัน นอกจากเป็นญาติพี่น้องที่แต่งงานกันไม่ได้ สำหรับการสลามผู้ที่อาวุโสหรือผู้มีความรู้ในบางครั้ง ให้เราจับมือพร้อมกับจูบที่มือของผู้อาวุโส และเอามือลูบหน้าหรือเอามือลูบหน้าอก เพื่อเป็นการให้เกียรติต่อกัน การไหว้ระดับที่สองคือการไหว้ผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมากกว่า หรือผู้ที่เราเคารพนับถือ สำหรับหญิง ให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามที่ถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าพอสมควร หรือจะไม่ย่อเข่าก็ได้ตามความเหมาะสม พร้อมกับยกมือไหว้ นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายจมูก นิ้วชี้จรดหว่างคิ้ว การไหว้บุคคลทั่วไปสำหรับหญิง ให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดครึ่งก้าว แล้วย่อพอสมควร หรือจะไม่ย่อเข่าก็ได้ตามความเหมาะสม พร้อมกับยกมือไหว้ นิ้วหัวแม่มืออยู่ที่ปลายคาง นิ้วชี้แนบปลายจมูก